สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวแล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะคะแล้วก็กลับกันมากับซีรีส์100 วันสร้างเมืองของบุ๋มมันเองนะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็น part 2นะคะตั้งแต่วันที่ 11 จนถึงวันที่ 20 นั่นเองนะคะก็มาดูกันดีกว่านะคะว่าใน part นี้จะสนุกแค่ไหน มาเริ่มกันที่วันที่ 11 นะคะทุกคนวันนี้บุ๋มก็ได้ทำการมาวิ่งหาแบบว่าเมล็ดข้าวนั่นเองนะคะเพื่อจะไปทำฟาร์มของเราต่อนั่นเองนะซึ่งตรงนี้ก็คือกินเวลาไปค่อนข้างนานนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่าบุ๋มทำสวนไม่ใช่สวนในฟาร์มข้าวไว้ข้างบ้านค่อนข้างที่แบบกว้างนิดนึงก็ต้องหาเยอะๆนะคะและหลังจากนั้นบุ๋มก็ลงมาในเหมืองถามว่ามาทำไมมาหาถ่านหินค่ะทุกคน มันไม่ใช่เหมืองที่เดิมนะมันเป็นเหมืองที่ใหม่นะคะทุกคนที่แบบบุ๋มเดินออกมานิดนึงแล้วแบบเฮ้ยบังเอิญไปเจอพอดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองลงมาดูนะคะ นั่นแหละก็มีไฟกับ skeleton นิดหน่อยทุกคนบุ๋มจะรอดไหม ดูเดี๋ยวไปนะคะ แต่ว่าดู skeleton คือแบบมันคือคู่ปรับอะทุกคนโอ้โหมันไม่มาตัวเดียวมันมากัน2ตัวบุ๋มก็คือแบบพยายามกันตัวเองที่สุดละก็แบบฉันหลบฉันรอดอะไรอย่างเงี้ยดูมีเลือดแค่ครึ่งใจนะคะทุกคน โอ้โหรอดได้ยังไงรอดได้ยังไงแล้วก็ไม่รอดจริงๆนะคะทุกคนแล้วก็กลับมาเอาของนะคะในวันเดียวกันเลยจากนั้นก็รีบชิ่งกลับค่ะเพราะว่ารู้สึก เดี๋ยวค่อยมาเอาคืนทีหลังนะคะคือบุ๋มแบบไม่ค่อยถูกกับ skeleton อยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่ห้าวหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาเอาทีหลังแต่ก็ไม่นะวิ่งกลับมาเหมือนเดิมอ่ะงงตัวเองเหมือนกันค่ะแล้วก็กลับมาเก็บเหล็กแบบสบายใจเฉย <laughs> ทุกคนก็คงจะรู้ใช่ไหมคะว่าจาก part ที่แล้วเนี่ยบุ๋มลงไปในเหมืองใช่ไหมแล้วมันเกิดแบบว่า เหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็คือบุ๋มตายนะคะในฝูงซอมบี้และพวกอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายจนกระทั่งมันทำให้เราไม่สามารถมีของแบบดีๆได้นะคะทุกคนก็เลยต้องมาหาใหม่ใน part นี้นะ และตอนนี้บุ๋มก็มีคู่หูใหม่นะคะน้องก็คือ iron golem มาช่วย fight พวก monster ต่างๆให้นั่นเองนะแต่ก็อยู่ดีนะบ้านเราก็โดนบึ้มอยู่ดียังดีที่มันบึ้มแค่ดินนะคะทุกคนแล้วก็แก้ก่อนที่จะไปนอนเนาะ หลังจากแก้เสร็จบุ๋มก็ไปนอนแบบสบายใจค่ะทุกคนเนื่องจากว่าไม่มีอะไรมาขัดขวางแล้วได้อีกต่อไปแล้วนะคะ ตึง จบวันที่ 11 ค่ะทุกคน ต่อไปมาต่อกันที่วันที่ 12 นะคะบุ๋มก็มาเริ่มปฏิบัติการทำฟาร์มนั่นเองนะเพราะว่ารู้สึกว่าเราไม่อยากไปแบบฆ่าสัตว์อะไรต่างๆในการมาดำรงชีวิตแล้วก็เลยแบบทำฟาร์มดีกว่านะคะแล้วก็ทำชุดเกราะนิดหน่อยเพื่อเตรียมที่จะลงเหมืองอีกรอบนะคะเนื่องจากว่าของของเราเนี่ยมันมีแบบนิดเดียวเองอ่ะมีเหล็กแค่นิดเดียวก็เลยว่าจะไปหามาเพิ่มนิดหน่อยนะคะทุกคนแล้วก็นั่นแหละค่ะจบวันที่ 12 ไปแบบรวดเร็วนะคะ ตื่นเช้ามาที่วันที่ 13 แล้วก็วันที่ 14 นะคะ ที่รวม 2 วันนี้เป็นวันเดียวกันก็เนื่องจากว่าบุ๋มไปลงเหมืองแบบจริงจังแล้วนะคะ คือรอบนี้ตั้งใจว่าจะลงไปหาเหล็กหาถ่านหิน แล้วก็ขอให้ได้เพชรสักนิดนึงกลับบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็เลยนั่นแหละปฏิบัติการลงมาข้างล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ขุดดิ่งไปเลยนะคะ เนื่องจากว่ามันหาเหมืองไม่ค่อยเจอตรงนี้ แล้วก็ไปเจอกับ bedrock กันเลยทีเดียว คือแบบไม่ลึกธรรมดาลึกลึกนะคะแล้วอุปกรณ์เหล็กของเราก็เริ่มพังอะทุกคน บุ๋มก็ต้องมาใช้อุปกรณ์หินนะคะ แล้วเราก็มุ่งหน้าไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ก็เจอเหล็กเจออะไรมากมายนะคะ ทุกคน แล้วก็เผาทำอุปกรณ์ที่แบบเราคิดว่าดีนะ หลังจากนั้นเราก็ทำการเดินหน้าหาแร่ของเราต่อนะคะทุกคน โดยแบบว่าหาแบบนานมากนะคะ การลงเหมืองของบุ๋มครั้งนี้คือนานแบบนานจริงๆนะคะ ทุกคน เหมือนกับรอบที่แล้วเลย แต่ว่ารอบนี้ไม่ประมาทเหมือนรอบที่แล้วแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเนาะมันก็มีบทเรียนนะทุกคน <laughs> ก็พยายาม save ตัวเองนิดนึงนะคะสำหรับรอบนี้แต่ก็ยังมีซอมบี้มาทักทายเช่นเคยนะคะ ทุกคนก็คือแบบว่า ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะ ว่าน้องเขาจะรักอะไรเรานักหนามาทักทายเราบ่อยมากนะคะ แต่ก็ยังดีกว่า skeleton อยู่เพราะว่าบุ๋มไม่ค่อยตายกับซอมบี้นะคะ หลังจากนั้นไม่นานนะคะ ทุกคนเราก็เจอกับเพชรที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ คือแบบว่าก็ไม่ได้หานานเท่าไหร่เลยจริงๆ <laughs> แต่ก็ยังดีค่ะทุกคนได้ประมาณ 3-4 ก้อนอยู่นะคะเอ๊ะหรือเปล่าได้3ก้อนต่างหากเลย จากนั้นก็เดินทางต่อไปค่ะ เพราะว่ายังรู้สึกว่ามันต้องมีเพชรแถวๆนี้อีกแน่ๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นไปตามคาดค่ะทุกคนบุ๋มเจอเพชรข้างล่างนั่นเองนะ ก็ลงมาขุดต่อค่ะ ข้างล่างนี่มีประมาณ4เม็ดเลยนะ คือแบบ จากนี้ก็จะมีพวกที่ขุดดีๆแล้วนะคะทุกคน ก็เก็บไปไร้ภัยก่อกวนนะคะ รอบนี้ไม่มีพวก monster ต่างๆมาก่อกวนเราอีกต่อไปแล้วนะคะ เนื่องจากว่าบุ๋มเลือกที่ที่คิดว่ามันจะไม่มี monster เยอะอะไรอย่างนี้ <laughs> โอเคก็เดินหน้าหาแร่กันต่อไปค่ะทุกคน จากนั้นบุ๋มก็รู้สึกว่าเรากลับกันดีกว่าเนื่องจากว่า มันแบบยังไงก็ไม่รู้อะเนาะบุ๋มไม่อยากเสี่ยงชีวิตมากไปกว่านี้แล้วนะคะอุ๊ยแล้วบุ๋มก็วิ่งพลาดตกลงไปในลาวานะคะ แต่ยังโชคดีที่ save ตัวเองทัน ก็เลยแบบว่าโอเค ถึงจะตายก็ของไม่ตกแล้วนะคะ รอบนี้ <laughs> ยังไงก็กลับมาเอาได้แล้วมันไม่หายไปในลาวาแน่นอนอะแล้วเราก็กลับไปเอาของจริงๆค่ะทุกคน ก็ปะทะกับซอมบี้ตอนเช้าอีกเช่นเคย ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทักทายกับซอมบี้ทุกเช้าเลยนะคะจากนั้นก็ลงมาที่เดิมลงมาแบบรีบมากนะคะ ไม่ได้หยิบที่ขุดอะไรเลยนะคะ ใช้มือขุดล้วนๆแบบงงมากบุ๋มทำไมไม่เอาที่ขุดมานะคะ <laughs> แล้วก็ได้ของกลับมาครบทุกชิ้นค่ะทุกคน ค่อนข้างเยี่ยมเลยใช่ไหมล่ะ แต่ว่าบุ๋มยังไม่ได้อยากกลับตอนนั้นนะคะทุกคนก็เลยแบบขอผจญภัยต่ออีกนิดนึงเพราะว่าเหล็กมันล่อตาล่อใจนะคะทุกคนจากนั้นแล้วก็ทำการเดินทางกลับบ้านกันจริงๆแล้วนะคะเพื่อที่จะเอาเหล็กของเรามาเผากันเองนะแล้วก็จะได้ทำชุดเกราะแบบดีๆกันแล้วนะคะแล้วก็จะจบวันที่ 13-14 เป็นที่เรียบร้อยนะคะต่อมานะคะเป็นวันที่ 15-17 นะคะก็รวมเป็น2วันอีกแล้วนะคะเนื่องจากว่ารอบนี้นะคะบุ๋มจะไปลงเหมืองอีกรอบนะคะเพื่อที่จะหา obsidian ไป Nether นั่นเองนะก็เลยวิ่งหาเหมืองที่จะลงอยู่สักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนจนแบบรู้สึกว่ามันคงไม่มีเหมืองไหนที่จะเหมาะเท่ากับเหมืองแรกที่เราไปตายแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าในนั้นมันมีบ่อลาวาแบบเยอะมากนะคะแล้วก็ปะทะกับซอมบี้ที่อยู่หน้าถ้ำอีกแล้วนะคะ <laughs> มาเจอกันบ่อยมากนะคะแล้วก็เจอจริงๆนะคะทุกคนกับลาวาที่เราต้องการนะก็ทำการขุด obsidian กลับบ้านกันค่ะ หลังจากขุดไปได้สักพักนะคะบุ๋มก็รู้สึกว่าแถวๆนี้มันต้องมีเพชรหรืออะไรสักอย่างแน่นอนเลยนะคะก็เลยทำการขุดไปแล้วก็เจอจริงๆด้วยค่ะทุกคนเป็นเพชรนะคะประมาณ 3-4 ก้อนนะคะก็นั่นแหละชุ่มฉ่ำหัวใจไปอีกหลังจากที่ขุดตรงนั้นเสร็จแล้วนะคะบุ๋มก็ตัดสินใจดิ่งขึ้นไปเลยนะคะทุกคนไม่อยากไปเจอซอมบี้อะไรทั้งสิ้นก็เลยแบบใช้วิธีดิ่งเลยนะแล้วก็ขึ้นมาทำประตู Nether อย่างรวดเร็วนะคะเนื่องจากว่าบุ๋มอยากจะได้บล็อกควอตซ์มากๆนะคะก็เลยต้องการไป Nether ให้เร็วที่สุดอะไรอย่างนี้นะจากนั้นบุ๋มก็กลับไปเตรียมตัวนะคะโดยการทำชุดเกราะทำอุปกรณ์ต่างๆให้พร้อมนะคะที่จะไปลง Nether แล้วก็ไปกันเลยค่ะ ทาดามาโผล่กันที่ Nether แล้วนะคะทุกคน แล้วก็มาโผล่กันที่ biome อะไรสักอย่างนี่แหละบุ๋มจำชื่อไม่ได้นะคะแต่ว่าข้างๆกันเนี่ยมีเป็นป่านะคะเป็นป่าต้นไม้สีฟ้าที่บุ๋มต้องการอยู่ก็คือเราจะมาเอา บล็อกควอตซ์นะคะแล้วก็จะมาเอาพวก glowstone พวกต้นไม้ต่างๆไปนะคะ ก็นั่นแหละก็ค่อนข้างคุ้มค่านะคะสำหรับการมา Nether ในครั้งนี้ ก็เก็บกันไปยาวๆค่ะ glowstone คือแบบเยอะมากได้บล็อกควอตซ์กลับไปด้วยนะคะได้ไม้กลับไปแบบ เป็นชุด2ชุดอะทุกคน <laughs> คุ้มค่ามาก การมาผจญภัยใน Nether รอบนี้บุ๋มรู้สึกว่าเราไม่ได้แบบว่ามีความเสี่ยงอะไรมากมายที่จะไม่ตายแน่นอนนะคะอันนี้คือสิ่งที่บุ๋มคิดนะแต่ทุกคนเชื่อไหมว่า มันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะคะ เอาละทุกคนเริ่มลุ้นแล้วใช่ไหมมันคืออะไร <laughs> โอเคเดี๋ยวก็จะได้รู้ต่อไปนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนลาวา บุ๋มนึกว่าบุ๋มจะหลุดพ้นได้แล้วนะเพราะว่าบุ๋มแบบดับมันได้ทันอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนแต่ก็ไม่รอดนะคะเพราะว่า ไฟในนรกมันไม่ได้ดับง่ายๆนะคะ พอเกิดใหม่มาแล้วนะคะ บุ๋มก็นอนเลยนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นตอนกลางคืนพอดีนะ ก็จบวันที่ 17 ไปนะคะ ทุกคนต่อไปเข้าสู่วันที่ 18 นะคะ ก็ตื่นเช้ามารีบกลับมาเอาของเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ไกลจากที่แบบว่าประตูมากสักเท่าไหร่ พอกลับมาแล้วก็มีของแถมมาด้วย1อย่างนะคะ ทุกคนก็คือ Enderman ก็ปะทะกันอยู่สักแป๊บหนึ่งนะคะ แต่ก็ Enderman ทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วนะทุกคนแล้วบุ๋มก็ไปขุดเอาดินนะคะ เพื่อที่จะมาทำการถมที่สำหรับทำบ้านใหม่นะคะ ก็คือตรงนี้เลย ก็วางโครงสร้างอะไรเสร็จนะคะ ก็ลงไปเก็บอะไรเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันไม่พอเนาะไดออไรนะ ก็นอนค่ะ จบวันที่ 18 ไปอีกวันค่ะ ต่อกันที่ 19 นะคะ ทุกคนก็มาทำบ้านของเราต่อนั่นเองนะ โดยบุ๋มก็ใช้เวลาเกือบทั้งวันไปกับการทำบ้านนะคะ โดยการใช้เป็นบล็อกคอร์สกับบล็อกไม้สนนะคะทำเป็นออกแนว modern อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็มีการใช้ไม้จาก Nether มาผสมด้วย ถามว่าทำไมบุ๋มก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็นั่นแหละค่ะค่อยๆทำค่อยๆขยายไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้บุ๋มอยากจะถ่ายเป็น cinematic แบบสวยๆให้ทุกคนดูมากเลย แต่ว่าทำไม่ได้เนื่องจากว่า ลง replay mod ไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องให้ดูแบบนี้ไปก่อนนะคะทุกคน จากนั้นก็กลับมานอนค่ะ จบวันที่ 19 เป็นที่เรียบร้อยนะคะ มาต่อกันที่วันที่ 20 นะคะ ทุกคนวันนี้บุ๋มออกไปตามหาไม้เองนะ เพราะว่าบุ๋มรู้สึกว่าบุ๋มอยากได้ไม้ขาวมากๆเลยนะคะ หรือว่าไม้ birch นั่นเองนะ แต่ว่ามันหา biome ไม้ birch ไม่เจอนะคะ ก็เลยต้องลองวิ่งสุ่มๆออกมาดูนะคะ แล้วบุ๋มก็ไปสะดุดตากับสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าถ่านหินนะคะ คือแบบเหล็กก็มีแต่บุ๋มไม่เอา บุ๋มเอาถ่านหินก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าอยากได้ท็อตนั่นเองนะคะ จากนั้นบุ๋มก็มาตัดขนแกะนิดหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าแบบเผื่อจะได้ไปทำพรมหรือว่าไปทำเตียงนอนเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ไปเจอ biome นึงค่ะทุกคน เป็น biome ที่แบบ น่ากลัวนิดนึงนะ ไม้ของเขาเป็นไม้สีแบบม่วงๆนะคะ ก็เลยลองเข้ามาดู ก็น่าสนใจนะ biome เนี้ยบุ๋มเก็บไม้ไปค่อนข้างเยอะเลยนะคะ มันเหมือนแบบเป็นป่าแบบต้องคำสาปอะไรอย่างนี้นะคะ ดูสิ มันมีพืชแปลกๆเกิดด้วยอะทุกคน ก็นั่นแหละ แล้วก็ผจญภัยต่อไปเรื่อยๆในป่านี้เก็บไม้ไปประมาณชุด2ชุดนะคะ แล้วก็วิ่งต่อไปเผื่อจะเจอไม้ birch ของเราแต่ก็ไม่เจอค่ะ แล้วไปเจอสิ่งหนึ่งในแผนที่แทนก็คือบุ๋มไปเจอ ซากประตู Nether นะคะ นี่เลย มันจะมีกล่องใช่ไหมล่ะ แล้วก็ไปโดของกันสักหน่อย แล้วก็ไปขุดเอาทองนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าเผื่อจะได้ทำแอปเปิลทองบ้างอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน พอเสร็จจากตรงนี้บุ๋มก็รีบกลับบ้านเลยค่ะทุกคน แต่ว่าใน biome นี้เนี่ยบุ๋มว่าแล้วมันต้องมีอะไรน่ากลัวก็คือมันมีแบบว่าพวก mod ที่แบบ ตัวอะไรก็ไม่รู้อะค่ะทุกคนบุ๋มถ่ายไม่โดนน่ะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะ ก็กลับมาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพอยู่นะคะ จบวันที่ 19 ค่ะ มาต่อกันในวันที่ 20 นะคะ ทุกคนบุ๋มได้มาทำการรื้อไม้ Nether ตรงนี้ออกนะคะ เพื่อที่จะลองใส่เป็นไม้สีม่วงอันใหม่ดูนะคะ คือแบบคนเห่อของใหม่อะนะ แล้วปอกเปลือกออกมามันก็ใช้ได้อยู่นะ คือแบบบุ๋มไม่เคยใช้ไม้สีม่วงในการทำบ้านเลยในรอบนี้ก็เลยลองใช้ดูนะคะ จากนั้นบุ๋มก็ได้กลับไปที่ Nether นะคะทุกคนเพื่อที่จะได้กลับมาหาแร่ควอตซ์ไปทำบล็อกควอตซ์นั่นเองนะ เพราะว่าบุ๋มอยากได้ไปทำหลังคาอะไรพวกนี้นะคะทุกคน แต่ว่าการกลับมาครั้งนี้บุ๋มรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะหาแร่ควอตซ์ได้น้อยมากๆเลยนะคะทุกคน แต่ก็นั่นแหละ ก็มาหาแค่แป๊บเดียวนะคะ ไม่ได้นานมาก จากนั้นก็กลับค่ะทุกคน เนื่องจากว่าหาไม่ค่อยเจอ <laughs> แล้วก็ไม่อยากไปไกลมากๆด้วย พอกลับมาค่ำบุ๋มก็นอนเลยค่ะ จบวันที่ 20 แบบงงๆใช่ไหมคะ แต่ว่าบุ๋มมีแถมอีกนิดนึงค่ะทุกคน เป็นวันที่ 21 นั่นเองนะคะ โดยในวันที่ 21 บุ๋มก็มาต่อเติมบ้านให้มันแบบว่าได้เยอะกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ตัดสินใจใช้ไม้ที่มีอยู่ใน Mod Ability เนี่ยแทนบล็อกควอตซ์บางส่วนนะคะ เนื่องจากว่า มันหาไม่ค่อยได้อะเนาะ ก็เลยแบบใช้นี่ไปแทนก่อนแล้วกัน มันก็ขาวๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกทุกคนแบบขาวๆหม่นๆยังไงไม่รู้อะ แล้วก็มาทำตรงนี้นะคะ เป็นระเบียงหน้าบ้านด้วยนะ ก็มีการใช้พวกไดออไรนะคะทำหลังคาแทนบล็อกควอตซ์นะคะทุกคน สำหรับใน part นี้นะคะทุกคน ก็ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย